สวัสดีค่ะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าตั้งแต่วินาทีทุกท่านเลือกเก้าอี้ที่ท่านนั่งเนี่ยโชคชะตาของคุณถูกตัดสินแล้ว นะนึกไม่ถึงละสิว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์อย่างนี้ อยากให้ทุกคนค่ะ ลองหยิบกระดาษที่อยู่ที่ใต้พนักเก้าอี้ด้านขวานะคะ มันจะคือมันจะเป็นแบบเป็นสกอตเทปติดเอาไว้อะค่ะ หายากนิดนึง staff ช่วยบอกได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะอยู่ประมาณตรงนี้ โอเค ตรงนี้ค่ะ โอเค หน้าตาประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะ เรามีกันร้อยคนในห้องนี้ เราจะสมมุติว่าทุกคนคือเด็กที่เกิดขึ้นมาในประเทศไทย นะคะ และ โชคชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร คุณจะออกจากระบบการศึกษานี้อย่างผู้แพ้หรือผู้ชนะนะคะ ลองหยิบมาดูเลยค่ะ ลองหยิบมาดูเลยค่ะ อ่านกันแล้วก็แบ่งกับเพื่อนดูได้นะคะ เพื่อนอ่านไม่ออกอ่านให้เพื่อนฟังด้วยนะคะ โอเค พี่ถามก่อน ขอถามก่อน มีใครบ้างที่เรียนจบมหาวิทยาลัย แล้วหางานทำได้ตั้งแต่ปีแรกบ้างคะ มีนะคะ ช่วยยกมือหน่อยค่ะ ยกมือหน่อยค่ะ ส่งเสียงเฮได้นะคะ คุณคือผู้ชนะของเกมนี้ <laughs> มีบ้างไหมคะ มีนะคะ แล้วมีใครบ้างเช็คหน่อย ใครบ้างเรียนไม่จบชั้นมสามอ่ะ มีใครบ้างที่เรียนไม่จบชั้นมสามคะ แล้วมีใครเรียนไม่เกินชั้นมหกบ้าง โอ้เริ่มเยอะขึ้น เสียใจด้วยนะคะ อาจจะเลือกที่นั่งผิดเอง ยังไงก็ตาม ฟังก่อนนะ ยังไงก็ตาม ทรายคิดว่าโชคชะตาของทุกท่าน ตอนนี้ค่ะจริงๆอ่ะมันคงต่างจากคำทำนายที่ได้ไปเนาะ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้คิดอะค่ะ ก็คือว่าในความเป็นจริงอะ มันเป็นอัตราส่วนตามนั้นจริงๆ เรามีเด็กไทยที่กำลังจะออกจากระบบการศึกษาในหลายช่วงอายุนะคะ วันนี้ คำทำนายของคุณเนี่ยถูกกำหนดโดยทรายแล้วก็ทีมงาน แต่ว่าคำทำนายของเด็กไทยที่เกิดมาในประเทศไทยแต่ละปี ใครเป็นคนกำหนด สงสัยไหมคะ ใครทำไมเขาต้องอยู่ในสภาวะแบบนี้ พูดกันถึงเรื่องฉลากทุกคนมีฉลากคนละอัน เราอาจจะนึกถึงเหตุการณ์นี้นะคะ อาจจะเคยเจอกันมาแล้ว ใครเคยจับฉลากเข้าโรงเรียนบ้างคะ เคยเนาะ ทรายก็เคยมีโอกาสได้ไปเห็นพี่ชายของทรายนะคะ จับฉลากเข้าโรงเรียนประจำจังหวัด ซึ่งจังหวัดที่ทรายมาเนี่ย ก็มีปัญหาเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษามาก มีปัญหาเรื่องของยาเสพติดในบางโรงเรียน ดังนั้นโอกาสที่พี่ชายทรายจะได้เรียนในโรงเรียนไหนเนี่ย มันสำคัญมากๆต่ออนาคตของเขา มันอาจจะดูเป็นเรื่องตลกเนาะ เหมือนลอตเตอรี่เลยอะ แต่ว่า วันนั้นพี่ชายของทรายเป็นคนที่โชคดีนะคะ เขามีที่นั่งเรียนในโรงเรียนนั้น แต่มีชีวิตของเด็กอีกกี่ร้อยคนที่อยู่ในกล่องใบนั้นแล้วโดนทิ้งเอาไว้ แล้วมันยุติธรรมหรือเปล่า ทรายก็ไม่ค่อยแน่ใจ โชคชะตามันมีผลกับชีวิตเรามากขนาดนี้เลยเหรอ และนอกไปจากเรื่องของการตัดสินโดยโชคชะตานะคะ ยังมีการตัดสินอีกหลายอย่าง ทุกคนเคยอยู่ในห้องเรียนใช่ไหมคะ ไหนใครเป็นเด็กหน้าห้องมั่ง มีไหม แล้วใครเป็นเด็กหลังห้องนะคะ ก็มีอีกนะคะ เยอะ ทำไมมีเยอะจัง <laughs> ทีนี้ชะตากรรมของเด็กหน้าห้องและเด็กหลังห้องต่างกันมากทรายรู้เพราะอะไร ในขณะที่ทรายถูกตัดสินว่าเป็นเด็กหน้าห้อง พี่ชายของทรายที่อายุต่างกันแค่หนึ่งปี เขาถูกตัดสินว่าเป็นเด็กหลังห้อง ประสบการณ์โรงเรียนของเขาอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่มีความสุขเลย เด็กหลังห้องบางครั้งถูกเมิน บางครั้งถูกตัดสินว่าไม่มีศักยภาพที่จะทำอะไรได้ใช่ไหมคะ บางครั้งก็โดนลงโทษ บางครั้งก็โดนสบประมาท ในขณะที่ตัวทรายซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ถูกตัดสินว่าเป็นเด็กหน้าห้องค่ะ ประสบการณ์ที่ทรายได้รับจากโรงเรียนคือ จะมีคุณครูมาคอยจัดติวให้ พาเราไปสอบแข่งขันวิชาการ พอเราเรียนจบก็บอกให้เราไปสอบสมัครที่นู่นที่นี่ที่นั่น เขาเชื่อในศักยภาพของทราย แม้กระทั่งบางทีทรายยังไม่ค่อยเชื่อเลย แต่ว่าครูคนเดียวกันที่เชื่อในตัวทรายค่ะ อาจจะเป็นครูที่เขาตัดสินเด็กอีกหลายร้อยคน ว่าเด็กพวกนั้นไม่มีศักยภาพ และดังนั้นเราทุกคนก็เคยผ่านสถานการณ์นี้มาก่อนอะเราเคยโดนตัดสินแบบนี้เหมือนกัน มันทำให้ทรายสงสัยอะค่ะ ว่าถ้าวันนั้นทรายไม่ใช่คนที่ถูกตัดสินว่าเป็นเด็กหน้าห้อง แต่ทรายถูกตัดสินว่าเป็นเด็กหลังห้อง แล้ววันนี้ทรายจะมีโอกาสได้มายืนพูดต่อทุกท่านตรงนี้หรือเปล่า ถ้าเราบอกว่าการจับฉลากก็ไม่ยุติธรรมนะคะ การถูกตัดสินก็ไม่ยุติธรรม แล้วอะไรล่ะที่ยุติธรรม ทุกคนบอกว่า อันนี้เด็กหน้าห้องเด็กหลังห้องนะคะ ทุกคนบอกว่าสมัครสอบเข้าสิ หลายๆคนก็คงจะเคยสอบเข้าโรงเรียนเหล่านี้ และหลายๆคนก็คงจะเคยได้เข้าเรียนด้วย ตัวทรายเองได้เข้าเรียนที่มหิดลวิทยานุสรณ์ ซึ่งเมื่อทรายมองย้อนกลับมาแล้ว เราคิดว่าเราคู่ควรกับโอกาสนั้นค่ะ แต่ทำไมหนึ่งที่ที่เราได้นั่งเรียน มันถึงแลกกับเด็กเป็นสิบหรือเป็นร้อยที่จะไม่ได้เรียนในโรงเรียนนั้น แล้วเราก็รู้ว่าเด็กแต่ละคนมีต้นทุนที่ไม่เท่ากัน แล้วเราใช้การตัดสินแบบเดียวกัน มันยุติธรรมหรือเปล่านะคะ มันมีคำถามเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับความยุติธรรม ทรัพยากรที่ระบบหยิบเลือกที่จะหยิบยื่นให้ใครคนใดคนหนึ่ง และโอกาสหนึ่งที่ทรายเคยได้รับก็คือการไปเรียนต่อที่ต่างประเทศทรายไปในฐานะของนักเรียนทุนนะคะ ซึ่งนักเรียนทุนเนี่ยก็เป็น ถ้าเป็นเด็กไทยนี่คือพ่อแม่พี่น้องนี่จะยินดีมากเลยนะ จะแบบโหต้องปิดซอยเลี้ยงฉลอง แต่พอดีบ้านอยู่ติดถนนใหญ่นะคะ ปิดไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ปิดซอยเลี้ยงฉลอง แล้วเราก็ได้ไปเห็นระบบการศึกษา ที่ประเทศนั้นนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ perfect ระบบการศึกษาของทุกประเทศไม่ไม่มีที่ไหนที่ perfect แต่มันมันแตกต่าง แล้วความแตกต่างมันทำให้เราฉุกคิด เราเป็นนักเรียนทุน เรามองว่าเราคู่ควร แต่พอเราไปถึงที่นั่นเราเจอว่าเด็กฝรั่งเศสทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ทุนทุกปี แล้วทุนที่เขาให้ค่ะ เขาคำนวณจากว่าพ่อแม่ของคุณทำอาชีพอะไร บ้านคุณมีรายได้เท่าไหร่ โรงเรียนอยู่ห่างจากเมืองที่คุณอยู่เท่าไหร่ แล้วก็จะคำนวณออกมาเป๊ะๆว่าคุณควรจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเงินตัวนี้ก็ช่วยให้เด็กหลาย ๆ คนที่ฐานะยากจนสามารถเข้าเรียนในโรงเรียนเดียวกัน หรือสถาบันเดียวกันกับคนที่ร่ำรวยกว่า มันทำให้ทรายคิดหนักมากเลยอะ คือระบบของเราเราหยิบยื่นโอกาสให้เด็กเก่ง แต่ระบบของเขาเขาเลือกที่จะหยิบยื่นโอกาสให้คนที่ไม่มีโอกาส แล้วแบบไหนกันแน่ที่มันยุติธรรม เราอยากได้ระบบการศึกษาแบบไหนทรายกลับมาเมืองไทยนะคะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของทราย เพราะมันคือการที่เราต้องเริ่มมาหาจุดยืนของตัวเอง จุดยืนของแนวคิดวัฒนธรรมที่เราเคยไปเห็นมากับสิ่งที่เราเคยเชื่อสิ่งที่เราเคยเป็น อีกจุดยืนหนึ่งที่หายากมากเหมือนกัน นั่นก็คืออาชีพของเรา อย่างที่น้องอาจจะแนะนำไปทรายเป็นวิศวกรทรายเรียนมาแต่งานวิศวกรรมนะคะ นั่นคือสิ่งที่ทรายทำได้ แต่เมื่อทรายกลับมาทรายเห็นปัญหามากมายในประเทศไทยแล้วเราก็แล้วสิ่งเหล่านี้มันเคยเป็นสิ่งที่เราเคยชิน แต่ตอนนี้เราไม่ชินแล้วอะเราอยากจะเปลี่ยนมัน เราอยากจะแก้ไขมันนะคะ ศึกษาข้อมูลต่างๆ แล้วเราก็เริ่มบ่นแล้วเราก็บอกว่าการศึกษาไทยมันไม่ดีอย่างนี้ มันไม่ดีอย่างนั้นทำไมรัฐบาลไม่ทำอย่างนี้ทำไมภาคนโยบายไม่เปลี่ยนอย่างนั้น แต่มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนค่ะ เพราะมันคือคำบ่นทรายก็คิดไปคิดมาจนถึงจุดหนึ่งที่เราเริ่มเข้าใจอะว่าที่เราคาดหวังอยากจะให้ระบบมันเปลี่ยนนะคะ แล้วมันไม่เปลี่ยน มันเป็นที่ตัวเราหรือเปล่า เราก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบ และตัวเราเรายังไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองเลย เรายังใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา เรายังเป็นมนุษย์เงินเดือนทั่วไป เรายังไม่ออกไปทำอะไรข้างนอกเลย แล้วเราคาดหวังว่าใครเขาจะเปลี่ยน ตอนนั้นมันก็เลยเป็นจุดคิดที่ทรายคิดว่า ถ้าอย่างนั้น ถ้ามีสักสิ่งหนึ่งในประเทศไทยที่ทรายเปลี่ยนได้ นั่นก็คือตัวทรายเอง และทรายจะเปลี่ยนตัวทรายเอง ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทรายก็ได้มาเจอกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะคะที่กำลังริเริ่ม Teach for Thailand ขึ้นมาในประเทศไทย การได้มาทำงานกับคนกลุ่มนี้มันมันมีอุดมการณ์มันมีความหวัง มันมีความฝันที่เยอะมาก แล้วมันทำให้เรารู้สึกใจชื้นนะคะว่าไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เชื่อว่าการศึกษาไทยมันดีขึ้นได้ มันมีคนอีกเยอะมากที่เขาอาจจะไม่ได้เคยทำงานในภาคการศึกษาด้วยเหมือนทราย แล้วเลือกที่จะเข้ามาทำการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เวลาเราอยู่ด้วยกันหน้าตาจะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงสิ เราเหมือนกับเป็นม้ายูนิคอร์นแบบอยู่บนทุ่งหญ้าสีเขียวแล้วมีสายรุ้งพาดผ่าน สวยงามอลังการการศึกษาไทยต้องไปถึงจุดนั้นนะคะ เด็กไทยทุกคนต้องเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม แต่เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราไม่มีความรู้ด้านการศึกษามาก่อน ดังนั้นเราต้องหาข้อมูลค่ะ เราต้องศึกษาข้อมูล พอศึกษาข้อมูลไปศึกษาข้อมูลมา หน้าตาความเป็นจริงออกมาประมาณนี้มากกว่า <laughs> นะคะ รู้สึก helpless เราช่วยตัวเองแทบจะไม่ได้เลย ทำไมไซถึงพูดคำนั้น เพราะว่าทุกวันนี้ค่ะ สถานการณ์ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในประเทศไทย มันหนักหน่วงถึงขั้นที่ว่าอนาคตทางการศึกษาของเด็กแต่ละคนนะคะ ไม่ได้ถูกตัดสินด้วยความพยายามของเขา หรือไม่ได้ถูกตัดสินด้วยความสามารถของเขา สิ่งที่ตัดสินค่ะ คือเม็ดเงินที่พ่อแม่เขามี แล้วมันเป็นความไม่ยุติธรรมอย่างที่สุด ถ้าเรายกตัวอย่างนะคะ พูดถึงเรื่องการเข้าถึงระดับมหาวิทยาลัย ออกตัวก่อนว่าการเข้าถึงมหาวิทยาลัยไม่ใช่การแก้ปัญหาทุกอย่าง แต่การเข้าถึงมหาวิทยาลัยคือระดับการศึกษาที่สูงที่สุดที่คนคนหนึ่งจะสามารถไปได้ เรามีคนไทยที่เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเยอะเหมือนกันนะคะ มากกว่าประเทศสิงคโปร์ซะอีก แต่ถ้าเรามาตั้งคำถามค่ะ ว่าใครบ้างล่ะที่ได้เข้ามหาวิทยาลัย เราจะเจอความจริงที่น่าสะพรึงมาก นั่นก็คือว่าถ้าสมมติว่าร้อยคนในห้องนี้นะคะ เป็นเด็กที่เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนที่สุด สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างของประเทศ คุณต้องตกลงกันนะคะ ว่าสามคนครึ่งที่จะได้เข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยจะเป็นคนไหน เพราะมีแค่สามคนครึ่งเท่านั้นที่จะได้ไป แต่ถ้าคุณเกิดมาในครอบครัวที่รวยที่สุด สิบเปอร์เซ็นต์ บน ไม่ต้องไม่ต้องแย่งกันก็ได้ค่ะ พอจะมีโอกาสอยู่ค่อนข้างมาก ดังนั้นความเหลื่อมล้ำทางโอกาสตรงนี้ สิบเก้าจุดหนึ่ง เท่า มันมากมายมหาศาล แล้วมันทำให้เราเห็นว่าบันไดทางสังคมที่ชื่อว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะ แทนที่มันจะเข้าถึงง่ายสำหรับคนที่จำเป็นที่สุด มันกลับไม่เป็นอย่างนั้น แล้วมันเกิดจากอะไรนะคะ เราเจอว่าแกลบช่องว่างตรงนี้มันไม่ได้มาเกิดที่ระดับมหาวิทยาลัยเท่านั้น ถ้าเราย้อนกลับไปค่ะ ตั้งแต่เขาอายุ สิบห้า ปี เด็กในโรงเรียนชั้นนำกับเด็กในโรงเรียนขยายโอกาส มีช่องว่างทางทักษะต่างๆ เกือบ สี่ ปี ไม่ใช่แค่ทักษะการอ่านนะคะ แต่ยังรวมไปถึงทักษะด้านคณิตศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์ด้วย เรามีเด็กไทยจำนวนมากที่ไม่สามารถจับใจความได้ ที่ไม่สามารถใช้การบวกลบคูณหารในชีวิตประจำวันได้ และเด็กจำนวนมากเหล่านี้เขามีชีวิตยังไงนะคะ ความรู้พื้นฐานหน้าตาเป็นยังไงใส่จะลองเอาข้อสอบอันหนึ่งให้ดู ซึ่งหวังว่าทุกคนจะทำได้นะคะ ข้อสอบอันนี้เป็นข้อสอบพิซซ่าที่เป็นประกาศในซูเปอร์มาร์เก็ต ถ้าคุณซื้อผลิตภัณฑ์อันนึงที่มีถั่วลิสงไปให้เอามาคืนนะคะ จุดประสงค์มีแค่นี้เอง เขาถามว่าจุดประสงค์ของป้ายเนี่ยคืออะไร เด็กไทยกว่าครึ่งตอบไม่ได้ นั่นหมายความว่าถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่ข้อสอบ แล้วมันเป็นชีวิตจริงๆอะค่ะ แล้วมันมีเด็กไทยที่แพ้ถั่วลิสงที่อยู่ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ เขาอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตอะ คือมันสำคัญมากขนาดนั้นนะคะการอ่าน ทีนี้พอเราอ่านไม่ได้แน่นอนวิชาอื่นไม่ต้องพูดถึงทำไม่ได้นะคะจากสภาพแวดล้อมสภาพสังคมที่เขาอยู่ การถูกตัดสินโดยคุณครูการถูกตัดสินโดยสังคมภายนอกทำให้เด็กหลายคนเลือกที่จะออกจากระบบการศึกษา ใส่ใช้คำว่าเลือกนะคะสิ่งที่น่าสนใจคือ เราเคยคิดว่าคนออกจากระบบการศึกษาเป็นเพราะปัญหาของความยากจนเท่านั้นคือไม่มีเงินไงก็เลยต้องออก แต่พอเราไปถามดูจริงๆอะค่ะเด็กหลายคนเลือกเองที่จะไม่อยากอยู่ในระบบการศึกษาต่อไปแล้ว ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ อยู่กันมาเก้าปีอะทำไมหนูไม่อยากเรียนต่อแล้วลูกมันน่าสงสัยไหมคะ ว่าระบบการศึกษาให้อะไรกับเขาจนเขาผ่านมาเก้าปีเขาบอกเขาไม่อยากอยู่อีกแล้ว เราทำให้เขารู้สึกพ่ายแพ้หรือเปล่าเราทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่มีทางเลือกเขาไม่มีความหวังหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นระบบการศึกษาไทยเรากำลังสร้างผู้แพ้จำนวนมากอยู่หรือเปล่า แล้วเราอยากได้ระบบการศึกษาแบบนี้ไหม แต่ว่าเนี่ยคือคำถามที่ทุกคนไม่ใช่แค่ภาคนโยบายไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจนะคะทุกคนต้องถามตัวเองว่าเราอยากได้ระบบการศึกษาแบบนี้หรือเปล่า ใส่ไม่อยาก <laughs> ใส่บอกได้เลยใส่ไม่อยากได้ระบบการศึกษาแบบนี้ใส่อยากได้ระบบการศึกษาที่เด็กทุกคนเขาสามารถเข้าถึงศักยภาพที่สูงสุดของตัวเองอะที่เขาไม่โดนตัดสินไม่ว่าจะเป็นจากครูจากเพื่อนหรือจากสังคมหรือจากเงินของพ่อแม่ แต่เราจะไปถึงตรงนั้น ได้ยังไงนะคะ จริงๆก็มีความพยายามมากมายมีคนทำงานวิจัยหลายอย่างในภาคของการศึกษาแล้วก็พยายามหา solution ต่างๆสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับคือ มันไม่มีทางออกที่ถูกต้องเพียงทางออกเดียวมันต้องทำหลายอย่างควบคู่กันไปแต่ก็มีบางอย่างที่เราพอจะโฟกัสได้และนั่นก็เป็นสิ่งที่ทรายเลือกที่จะเข้ามาโฟกัสนั่นก็คือเรื่องของคุณภาพของครู มันดูเป็นเรื่องที่ง่ายหลายคนก็พูดกันครูเป็นสิ่งที่สำคัญแต่มันมีความสำคัญยังไงทรายอยากจะยกตัวอย่างงานวิจัยอันหนึ่งนะคะที่ทำให้เห็นผลได้ชัดมาก ถ้าเราเอาเด็กสองคน ตอนอายุแปดปีที่มีผลการเรียนกลางๆของห้องนะคะมาเทียบกันเด็กคนหนึ่งเรียนกับครูที่ขึ้นชื่อว่าเป็นครูที่มีคุณภาพคนที่มีประสิทธิภาพในการสอนเด็กอีกคนหนึ่งเรียนกับครูที่ลังท้ายตารางในการของการคัดเลือกครูต่างๆสิ่งที่เจอคือเวลาผ่านไปสามปีค่ะเด็กสองคนนี้จะมีผลสัมฤทธิ์ที่ ทิ้งห่างออกจากกันมากโดยที่ไม่สนเลยว่าเด็กคนนี้จะมาจากครอบครัวที่จนหรือรวยหรือเปล่า ดังนั้นแปลว่าคุณภาพของครูอะค่ะเป็นปัจจัยที่สามารถเอาชนะได้แม้กระทั่ง ต้นทุนของเด็กที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นเป็นเป็นสิ่งที่เราควรจะลงทุนมันเป็นสิ่งที่เราควรจะใช้เวลากับมัน พอพูดมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะแบบโอ้โหปัญหาใหญ่เราจะทำไงล่ะคุณภาพของครูเราก็ได้ยินเรื่องนู้นเรื่องนี้เกี่ยวกับครูอะไรต่างๆในระบบ แต่อยากให้เรามีความหวังนะคะ เพราะว่าโอกาสการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะมาเร็วกว่าที่เราคิด ทุกวันนี้นะคะเราอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายครั้งใหญ่ อีกสิบปีข้างหน้าเราจะมีครูเกือบ สองแสน คนที่จะเกษียณอายุออกไป นี่เป็นโอกาส นี่เป็นจังหวะที่เราจะหาวิธีการหานโยบายใหม่ๆในการคัดเลือกครูเข้ามา และรวมถึงมันยังเป็นโอกาสที่คนจากทุกภาคส่วนเนี่ยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับภาคการศึกษาได้มากขึ้น ไม่ใช่แค่การเข้ามาเป็นครูในคณะครุศาสตร์นะคะ แต่ยังมีช่องทางอื่นๆอีกมากมายที่เราสามารถทำได้ และจากความเป็นจริงที่อาจจะดูโหดร้าย และความหวังที่เรามีเนี่ย มันทำให้ทรายเชื่อมากๆว่าช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดของระบบการศึกษาไทย ที่คนธรรมดาอย่างเราคนหนึ่งจะสามารถทำอะไรได้ แต่มันก็จะต้องมีจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ทรายคิดว่าเราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าเราคนเดียวอะค่ะไม่สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ทรายไม่สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ แต่ถ้าคนทุกคนช่วยกันเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อย เราอาจจะเปลี่ยนอะไรได้เยอะกว่าที่เราคิดนะ แล้ว มันก็คงดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย แล้วมันก็คงดีกว่าการที่ปล่อยให้โชคชะตาเป็นตัวกำหนดอย่างที่มันเป็นอยู่ เราสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ อย่างที่ทรายบอกคือพูดออกมาค่ะว่าเราอยากได้ระบบการศึกษาแบบไหน เราอยากให้มันไปในทิศทางไหน เราเล่าให้คนที่เขาไม่ได้มาฟังในวันนี้ให้เขารู้ว่ามันอยุติธรรมแค่ไหนที่ชีวิตของเด็กต้องโดนตัดสินจากเงินของพ่อแม่ เราสามารถเลือกจะทำสิ่งเล็กๆน้อยๆได้ สมมติเราอยู่ใกล้ชุมชนใช่ไหมคะ ถ้าใกล้ๆชุมชนนั้นมีเด็กที่อ่านหนังสือไม่ออก เราสอนให้เขาอ่านหนังสือออกได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่ในภาคนโยบาย เราลองคิดถึงผลกระทบของนโยบายที่เราจะปล่อยออกมาให้มากขึ้นได้ไหม ถ้าเราทำงานอยู่ในภาคเทคโนโลยี เราเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการการเรียนรู้ได้ไหม คนทุกคนสามารถทำอะไรบางอย่างได้นะคะ แต่ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมต้องเป็นเรา ทุกคนอาจจะถาม ทำไมไม่ปล่อยให้รัฐบาลทำ ทำไมไม่ปล่อยให้คนในภาคนโยบายทำ ทรายคิดว่าทุกคนมีความเห็นร่วมกันนะคะ ว่าการศึกษามันคือรากฐานของประเทศนี้ มันคืออนาคตของประเทศของเรา ของลูกหลานของเรา แล้วเราก็คงไม่อยากให้อนาคตของประเทศนี้มันโดนตัดสินโดยชะตากรรมมา โดยโชคชะตา โดยดวง หรือว่าโดยคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เราเป็นเจ้าของของมันเหมือนกันนะคะ เราอาจจะได้ยินคำพูดตั้งแต่เราเด็กๆว่าเด็กคืออนาคตของชาติ แสดงว่าคำพูดนี้มันแฝงความหมายบางอย่าง ที่มันเป็นการให้ความหวัง ว่าคนรุ่นเราอะค่ะ เมื่อเติบโตขึ้นมาแล้วจะกลายเป็นคนที่ชักนำประเทศนี้ไปในทิศทางที่มันดีขึ้น แต่ก่อนเราคืออนาคตของชาติ แสดงว่าวันนี้เราคือปัจจุบันของชาติ และสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น มันเกิดจากสิ่งที่คนรุ่นเราทำอะค่ะ แล้วทรายเชื่อจริงๆว่าการศึกษาที่มีคุณภาพและเท่าเทียมเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงชีวิตนี้ของเรา ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ อยากจะให้ลองคิดว่าเมื่อออกไปจากห้องนี้แล้วอะค่ะอะไรจะเป็นสิ่งแรกที่คุณทำเราสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆนะ เพราะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เราแล้วจะเป็นใคร แล้วถ้าเกิดไม่เริ่มวันนี้ มันจะเป็นเมื่อไหร่ ขอบคุณค่ะ